สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้มาพบเจอกันอีกครั้งนะครับเป็นประจำ กับผม watraachsiih นะครับกับสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เข้ามาสู่ อี พี ที่ หนึ่งพันสามสิบสอง แล้วครับก็หนึ่งศูนย์สามสองนะครับนะ ก็ฝากพี่ๆกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็กลิ้งกลางทักทายสอบถามราคามานะครับนะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับลิงก์ไลน์ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะที่คอมเมนต์ใต้คลิปก็เข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาเหมือนเดิมค่าราคาแบ่งปันนะครับพี่ดูพิจารณาเอานะวัตถุดูให้ชอบก่อนถูกใจก็ถามถ่ายราคามานะครับ เพราะว่าผมขายไม่ได้การันตีนะครับก็ซื้อมาขายไปเข้าใจตรงกัน ประมาณนี้นะครับนะ ก็ ขออนุญาตพร้อมโอนนะครับนะผมไม่ได้จับรับจองนะครับไม่มีเก็บปลายทางนะครับนะก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับนะองค์แรกของเราวันนี้นะครับนะ นะครับ วันนี้เริ่มกันกับองค์แรกนะครับ เป็นลีลา หลวงพ่อโบ้ยนะครับนะวัดมะนาวนะครับนะองค์นี้สวยๆเลย เนี่ยฮะ ผ่าค่อนข้างลึก สวยคมชัดเจนนะครับจะเห็นว่าขอบข้างเนี่ยมีเส้นรัศมีชัดเจนนะครับพี่ๆนะเราเห็นด้วยตาเปล่าเลยแล้วที่สำคัญนะองค์นี้ พี่ๆเห็นไหม พระจะมีคล้ายๆอะไรอะด้านหลังเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีอะไรพี่ๆไอ้ สบงหรือจีวรอะไรข้างหลังอะปีมีเนี่ยผ้า เนี่ยฮะ ตัวนี้นะพี่ๆนะ เอ่อตัว ผ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับ ด้วยความว่าที่อาจจะเป็นเพราะผมไม่ค่อยสังเกตพระที่ว่าผมเดินชมตามสนามทั่วไปหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะแต่องค์เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยขึ้นเลยชัดเจนเลยนะครับนะ ดูว่าเส้น เม็ดบัวขึ้นคมชัดนะฮะรัศมีคมชัดพี่ๆเห็นไหมเนี่ยเส้น เหมือนผ้าอะไรเขาเรียกว่าผ้าอะไรที่ ข้างหลังนะครับนะลีลาน่ะเนี่ยเนี่ยพี่ๆดู ชัดเจนเลยนะครับนะองค์นี้เราจะเห็นชัดเจนเลยดูนะพี่ๆนะมาดูใกล้ๆนะ ธรรมชาติสวยมากองค์นี้นะครับเนื้อย่น คราบไคลพี่ๆเห็นไหม คือพระถ้ามีอายุนะครับนะคราบพวกเนี้ยมันเป็นสนิมคราบไคลคราบขี้เบ้านะ เนี่ยมันจะขึ้นกับผิวพระพี่ๆดู นี่ฮะ ดูเห็นไหมคราบผิว ตะกันที่เบ้าเดิมๆเลยพี่ๆดู เนี่ยเส้นข้างรัศมีนะครับนะเนื้อย่นๆคือเวลาเขาหล่อเนี่ยเราจะเห็นโลหะมันไหลนะครับนะนี่ เนี่ย เนี่ยดูพี่ๆดู เนื้อหูดเนื้อเกินธรรมชาติมากเนี่ยเนี่ย เนี่ยลักษณะการไหลของโลหะนะพี่ๆนะ เนี่ยเขาเทปุ๊บนะโลหะจะไหลชนวนช่อพี่ๆนะอยู่ข้างล่างนะเนี่ยลักษณะชนวนช่อเราสังเกตจะจะได้เห็นได้ว่า ตรงนี้มีชนวนช่อเพราะว่าพระเขาหักมาเนี่ยตัวช่อมันกินเนื้อเข้าไปพี่ๆดู นะครับ เนี่ยเห็นไหม ตัวช่อมันจะกินเนื้อเข้าไปแล้วก็มีรอยแต่งตะไบพี่ๆดู ตะไบเดิมนะครับนะพระเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระประกบแม่พิมพ์หน้าหลังนะพี่นะ เป็นรอยประกบนะครับนะมีเมียพิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับ เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่า มีรอยตะไบนะครับนะแล้วพระค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับนะ นี่ฮะดูฮะ เออเสียงธรรมชาติดีนะพี่นะ ตอนนี้ก็ฝนน่าจะลง นะครับนะฝั่งนี้ก็ฝนลงแล้วนะครับนะได้ยินเสียงฝนแล้วพี่ๆนะ เออเนี่ย เสียงธรรมชาติมันดีอย่างนี้นะพี่ๆนะ มันทำให้เรามีสมาธินะไม่เหมือนเสียงรบกวนอะไรนะครับนะ บางทีก็เหนื่อยนะครับนะนี่ขอบข้างนะพี่ๆนะ นี่ฮะดูครับพระหนาค่อนข้างสมบูรณ์นะพี่นะนี่เดิมๆเลยแล้วตะไบขอบข้างนะครับนะเห็นไหมพระก็เป็นพระประกบนะพี่นะเห็นไหม เราสังเกตได้ว่าพระจะค่อนข้างสมบูรณ์ เออนะครับนะนี่ มีตะไบตะเข็บ เอ๊โฟกัสก็ลำบากเหลือเกินนะกล้องนะ เนี่ยฮะดูฮะ ใต้ฐานก็มีตะไบ พระเป็นบ้าประกบนะบางทีอยากให้ดูใกล้ๆนะดึงช้าๆเข้ามาใกล้โฟกัสไม่ทำงานนะพี่นะ เนี่ยดูฮะ เนี่ยพี่ดู ธรรมชาติขององค์พระเห็นไหมรอยไหล รอยย่น สนิม ธรรมชาติหลายๆอย่างนะองค์นี้ผมว่าถือว่าสวยมากเลยละดูผ้า เขาเรียกว่าผ้าสบายหรือว่าสบายด้านหลังนะเออองค์นี้ชัดเจนมาก นะครับผมว่าผมดูทั่วไปนะครับผมลองเดินส่องผมไม่ได้เห็นหรือว่ามันไม่ติดตามไม่สังเกตนะองค์อื่นๆนะที่ว่าผมเดินอ่ะไม่เจอนะพี่นะองค์นี้คือ ผ้าสบายสบงด้านหลังเนี่ยปลิวขึ้นเลยนะถือว่า ชัดนะครับนะ เนี่ยเพราะว่าผมเดินสนามเนี่ยผมดูทั่วไปเนี่ย ผมแทบจะไม่รู้เลยว่าเพราะว่าผมอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าพระองค์นั้นอ่ะ ไม่ขึ้นนะเนี่ยพี่ๆองค์เนี้ยคือเด่นขึ้นมาเลยเนี่ยจะเห็นได้ว่าเออลีลาพิมพ์เนี่ย จริงๆแล้วหลวงพ่อโบยลีลาพิมพ์เนี่ยมีสบายด้านหลังนะเออ เพราะว่าผมไม่แน่ใจนะองค์ทั่วไปผมก็ไม่เคย อาจจะไม่ได้สวยไม่ได้ชัดด้วยเลยนะนะทำให้เราเออลืมสังเกตว่าองค์นี้มันเลยให้เห็นว่าเออจริงๆแล้วพิมพ์เนี่ยมันมีสบายด้านหลังนะเออผมก็ไม่ทราบว่า จะชัดทุกองค์หรือเปล่านะครับนะแต่องค์เนี้ยดูพี่ๆดูเห็นด้วยตาเปล่าเลยเด้งๆมีมิติเลยนะครับนะมีสบายด้านหลังนะครับนะนี่ ดูฮะ นะครับนี่ดูอีกทีนะพี่ๆนะธรรมชาติ รอยย่นรอยไหลนะครับนะ เส้นรัศมีข้างเนี่ยชัดเจนนะครับรอยประกบหุ่นเทียนคราบสนิมซา คราบเหมือนเรียกว่าคราบขี้เบ้านะครับพี่ๆดู เนี่ยรอยแต่งขอบข้างนะพระเป็นตะเข็บนี่เนี่ยรอยจะเห็นรอยตะเข็บนะครับนะนี่เห็นไหมรอยประกบหุ่นเทียน นะครับพอหล่อเสร็จเขาจะแต่งตะไบรอยตะไบเดิมนะครับนะนี่ หุ่นเทียนหน้าหลังนะครับนะลีลาหลวงพ่อโบ้ยวัดปันหนาวนะพี่นะอ่ะโฟกัสไม่ได้ทำงานอีกแล้วพี่ หงุดหงิดเหมือนกันครับนะไม่ได้ตั้งใจ นะครับ นี่เหนื่อยก็ นะประมาณนี้นะพี่ๆนะลีลาหลวงพ่อโบ้ย องค์ต่อมาครับเป็นพระสมเด็จนะครับนะพิมพ์สารแสมนะพี่นะองค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์ จริงๆก็ต้องตีแม่พิมพ์วัดระฆังนะต้องตีวัดระฆังนะองค์นี้ เนื้อหนึบนุ่มเขาเรียกว่าเนื้อโซนสะอาดนะพี่ๆนะองค์นี้ นะครับ เนี่ยดูฮะเนื้อแบบ สวยนวลมากเลยพี่นะเอาเริ่มมีเสียงฟ้าร้องแล้วพี่นะเออ เนี่ย เนี่ยฮะเสียงอย่างนี้น่าไปนอน กระท่อมกลางนานะพี่นะนอนฟังเสียงฝน นะครับ แต่ชั่วโมงนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรรับประทานนะก็เรียกว่า เศรษฐกิจแย่หน่อยนะครับนะถ้าไปนอนนะ แต่ก่อนก็อาจจะทำได้นะทำตัวไร้สาระนะครับนะ นี่ ชั่วโมงนี้ความรับผิดชอบเยอะนะครับนะ นี่ประมาณนี้นะพี่นะ สมเด็จนะครับนะดูฮะเส้นซุ้มใหญ่ๆนะครับนะเนื้อจะสะอาด นวลนุ่มนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ นี่ฮะ ดูฮะ เนื้อจะเป็นจ้ำเป็นไตนะพี่นะเห็นไหมจะมีขาวมี จ้ำเป็นจ้ำนะจะไม่สีไม่เสมอกันนะพี่นะอันนี้ก็เกิดจาก ส่วนผสมของเนื้อผ้านะครับเราก็เรียกว่าตังอิ้วนะเพราะว่ามันจะเป็น เวลาช้ำจะช้ำเป็นจ้ำนะลักษณะสมเด็จนะครับนะจะผิวไม่ ไม่เสมือนกันไม่เสมอกันสักทีเดียวนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยจะมีมวลสารมีอะไรพวกเนี้ยจะมีขาวแดงๆดำๆนะ เนี่ย องค์นี้ผมไม่แน่ใจว่า มีการลงรักมาหรือเปล่านะครับนะนี่แต่ว่าผิว สวยเนื้อสวยนะครับนะค่อนข้างสมบูรณ์เลยพี่นะ นี่ฮะดูฮะ นะครับดูฮะนี่ ด้านหลัง นี่ฮะดูฮะนี่นี่นี่เนื้อจะเป็นจ้ำเป็นไตนะ ช้ำถ้าถ้าโดนเหงื่อนะถ้าใช้เยอะๆเนี่ยจะขึ้นไตขึ้นช้ำกว่านี้เยอะนะครับนะนี่คือเบื้องต้นนะพี่นะพระถ้าโดนเหงื่อนะจะขึ้นจะมาเนี่ยมันจะขึ้น เน่าขึ้นฉ่ำทีละหน่อยนะพี่นะเห็นไหมเนี่ย จะไม่ เรียกว่าไม่ช้ำเสมอกันไม่นั่นเสมอกันนะมันจะช้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นไตนะ เนี่ยองค์นี้ก็ถือว่าเนื้อค่อนข้างสะอาดนะครับนะ เออเนี่ยดูฮะ ผิวพรรณสะอาดตามากนะครับนะเนี่ยพี่ๆดูความคมชัดนะผมตะแคงให้ดูก่อนเนี่ยถ้าตีแม่พิมพ์ก็ต้องตีแม่พิมพ์วัดระฆังนะเพราะว่าเส้นซุ้มนี่จะหนาพี่ๆนะอกจะตันนะฐานแซมวัดระฆังนะผมจะถ้าตีอย่างนั้นนะพี่ๆนะน่าจะประมาณนั้นพี่ๆเห็นไหม พระมีมิติค่อนข้างสมบูรณ์แล้วพระค่อนข้างตัดปีกกว้างพี่ๆเห็นไหม รอยสเกลแม่พิมพ์เขาเรียกว่ารอยบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยเห็นไหมตัดกว้างนะเราจะเห็น ขอบแม่พิมพ์พระพี่ๆเห็นไหมขอบสมเด็จเนี่ยจะลงแค่นี้เองพี่ๆนะจะไม่ลึกนะประมาณกี่เซนเนี่ย กี่มิลเนี่ยประมาณนี้เองพี่ๆนะเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่าองค์พระองค์นี้ค่อนข้างตัดปีกกว้างก็ทำให้ทำให้เราเห็นเรียกว่าบล็อกแม่พิมพ์พระเลยนะครับนะนี่ฮะ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะ นี่ฮะ ดูฮะ อกกระบอกนะเขาเรียกว่าอกตันนะครับแล้วก็ต้องตีวัดระฆังนะครับนะ เออวัดระฆังในหลักก็จะมีอกตันนะก็จะมีอกล่องเหมือนกันนะครับนะ เออนี่ฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อ พ่อกันนะพี่ๆนะเออผมไม่แน่ใจว่าผมจำชื่อท่านได้ถูกหรือเปล่านะครับนะหลวงพ่อกัน วัดเขากบวัดเขาแก้วหลวงพ่อกบวัดเขาแก้วหรือหลวงพ่อกันเนี่ยพี่ๆนะ ถ้าเรียกผิดจำผิดก็ขออภัยนะพี่นะน่าจะเป็นหลวงพ่อกันนะครับวัดเขากบอะไรสักอย่างนะเป็นเกจิทางนครสวรรค์นะพี่ๆนะรูปหล่อรุ่นแรกของท่านจะเป็นเนื้อตะกั่วอย่างนี้นะพี่ๆนะนี่ดูฮะลักษณะอ้วนล่ำองค์นี้ปิดทองไว้เดิมเนี่ยคาบเตียวทองเปลวนะ นะด้านหน้าก็จะเขียนคล้ายๆเป็นตัวหนังสือชื่อว่าหลวงพ่อกันนะ เนี่ยจริงๆแล้วเท่าที่ว่าผมจะจำข้อมูลได้นะเขาว่าใต้ฐานองค์พระตรงเนี้ย เขาจะมีรอยอุดคือเขาเอาตะกั่วนะพี่นะอุดด้านในจะเป็นอัฐิของท่านนะอัฐิหรืออะไรสักอย่างนะพี่นะเรื่องผงพุทธคุณนี่แหละนะครับนะอยู่อยู่ด้านในแล้วก็จะมีอุดตะกั่วชั้นหนึ่งนะองค์เนี้ยผมไม่แน่ใจ ว่ามีอุดหรือเปล่าน่าจะมีนะพี่นะเห็นไหม ไม่แน่ใจนะ ต้องไปเอ็กซเรย์อะไรดูนะพี่นะเพราะว่าบางทีพระก็ใช้ตะกั่วมันจะเริ่มสึกๆเลื่อนเสมอกันนะแต่จริงๆแล้วถ้า เราจะเห็นรอยหยอดรอยปิดรอยอุดนะเขาเรียกประมาณนั้นนะพี่ๆนะดูเนี่ย ไม่แน่ว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีนะเออเพราะว่าหลายองค์อาจจะประมาณนี้น่าจะมีเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนะเนี่ยจะมีอุด นะครับ เนี่ยเขย่าดูไม่มีผมมันไม่รู้ไม่ทราบนะพี่นะเนี่ยตรงเนี้ยแต่น่าจะมีอุดนะครับนะแต่องค์นี้อาจจะตะกั่วมันเวลาอุดแล้วมันอาจจะเรียบนะครับนะเวลาใช้อ่ะก้นก็เลยเรียบอาจจะไม่เห็นรอยอุดรอยอะไรนะ เออก็เป็นไปได้หรือว่าองค์นี้อาจจะไม่อุดก็ก็ไม่แน่ใจนะครับนะนี่พี่ดูปิดทองปิดทองเดิมๆเลยนะครับนะรูปหล่อหลวงพ่อกัน วัดเขากบนะครับนะน่าจะประมาณนั้นนะผม ถ้าถ้าจะจำชื่อว่าตามชื่อตั้นได้นะประมาณนี้น่าจะเรียกถูกครับนะ นี่ฮะอ๋อโอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะ ผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดนะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นแบบคล้ายๆแบบเขาเรียกว่า เสียนแหลมเลยครับนะเขาเรียกว่าเป็นตาเนื้อเมฆพัดพิมพ์อะไรไม่รู้พิมพ์ชะลูดหรือเปล่านะครับนะนี่ลักษณะการแต่งพิมพ์พี่ๆดู มีแต่งพิมพ์เล็กน้อยองค์ไม่ใหญ่เยอะนะพี่ๆนะ องค์กำลังน่ารักเลยนะครับนะนี่ ใต้ตรงท้องมีมีจานนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยมีจานนะครับนะผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าจานตัวอะไรเนี่ยนะครับนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับนะเนี่ย เนี่ยฮะมีจานนะครับนะ เออเนี่ยดูครับพี่ๆดู ดูมีแต่งเล็กน้อยนะครับนะพระค่อนข้างเดิมนะ ด้านหลังจะมีรอยจานเหมือนกันพี่ๆนะเห็นไหมเนี่ยจานยันตวัดขึ้นจานจานลึจานอุอะไรนะอุขึ้นหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยก็มีนะครับนะพี่ๆนะ เนี่ยสภาพเออเขาเรียกว่าน่าจะ อยู่ในตลับใช้มาหน่อยนะพี่นะมีคราบตะกันคราบเหงื่อ นะครับนะนี่ประมาณนี้นะครับนะ นี่ฮะดูฮะ ตรงนี้น่าจะมีเขาเรียกว่า เจาะรูหรือเปล่าหรือว่าเป็นรอยเดือดเอ่อ ของโลหะเวลาเขาเทฟองอากาศขึ้นหรือเปล่านะครับนะ แต่บางทีก็อาจจะเป็นรูที่ว่าเขาเจาะไว้อุดผงอุดอะไรก็เป็นไปได้นะพี่นะดูฮะ เนี่ยผมไม่แน่ใจนะอาจจะมีอุดฝังตะกรุดอะไรสักอย่างนะพี่นะ เนี่ยเห็นไหม รูเดิมนะพี่นะดูอ่ะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่ารูเขาเจาะ อุดผงอุดอะไรพี่ดู เอออาจจะเป็นไปได้ว่าตรงนี้อาจจะเป็นรูเขาเจาะไว้อุดผงอุดอะไรนะพี่นะ เพราะว่าปิดตา เนื้อเมฆพัดนี่หลายๆเกจิบางท่านอ่ะ เราจะเห็นว่า เออเขามีบางบางบางผมจำชื่อไม่ได้นะหลวงพ่ออะไรแต่ก่อนผมเคยได้มาองค์หนึ่งนะครับ สายนครปฐมเนี่ยนะครับนะด้านพลด้านบนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีรูเขาเจาะ มีรูด้วยนะผมว่าน่าน่าจะเป็นรูเขาอุดผงอะไรสักอย่างเนี่ยนะพี่นะเออเป็นรูธรรมชาติหรือว่ารูเขาเจาะไว้กับแล้วก็อุดก็ไม่ทราบนะเออเคยเห็นนะพี่ๆนะอย่างองค์เนี่ยก็อาจจะเป็นรูนะครับนะแล้วก็มีรูผมไม่แน่ใจว่ารูเขาเจาะหรือว่าเป็นรูแบบยังไงนะพี่ๆเดี๋ยวดูดูครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับ นี่ฮะ ก็ไม่ได้แค่ไม่ได้แกะเกาดูนะพี่นะว่ามีคราบอะไรหรือว่าเป็นอะไรอยู่ข้างในนะครับนะนี่ อ่ะโอเคประมาณนี้นะพี่นะ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนะอ่ะ โอเคนะครับนะ สวยเลยพี่ๆดูไซส์ขนาดกำลังแบบ ไม่หนักมากนะเรียกว่ากำลังดีนะครับนะนี่ ดูฮะขนาดนะครับนะแล้วโลหะเขาเรียกว่าเนื้อของเมฆพัดเนี่ย มีความหนึบนุ่มเก่าได้อายุนะเนี่ยพี่ๆดู เนี่ยฮะดูฮะแล้วจานนะครับนะ ก็ไม่รู้จะตีทางไหนนะอาจจะเป็นสายนครปฐมราชบุรีอะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะดูเอาเพราะว่าผมไม่ได้เก่งเรื่องพิมพ์นะบางอย่างก็ ไม่เคยเห็นอย่างพิมพ์เนี่ยผมก็ไม่เคยไม่เคยเห็นนะเออไม่เคยเห็น เนี่ยฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันพี่ๆนะ องค์ต่อมานะครับปิดตา สายตะวันออกนะสายชลบุรี ปิดตา อาจารย์ เอ๊ะเมื่อวานนึก ไอ้ เมื่อวานผม เอ๊ะ เนี่ย ลืมแล้วนะพี่นะเพราะว่าเมื่อวานผมก็ เรียกว่าเนี่ยอย่างเนี้ยมันนั่งดูเปิดหาข้อมูลนะดูพระไปเรื่อยๆบางทีเราเจอพิมพ์แล้วก็จะจำได้นะเออเฮ้ยอย่างเนี้ยหลวงพ่ออะไรนะ พอเราบางทีเราก็ไปเจอเดินเดินไปเรื่อยนะเพราะว่าบางทีก็ไม่มีหรอกนะครับนะไม่ไม่ไม่มีแบบว่าจะซื้อเช่าตรงนั้นนี่แหละพอดีเราเปิดดูแบบสื่อโซเชียลอะไรไปเรื่อยๆนะหาข้อมูลอะไรไปบ้างนะ เคยศึกษาดูนะครับนะก็เรียกว่าเออประมาณไหนเป็นยังไงดูจากรูปภาพนะเออพอดีนะครับนะเจอเมื่อวานเออแล้วก็เดินสนามพอได้เจอองค์นี้เออครับนะเออ แล้วก็จำไม่ได้นะครับนะ ก็เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับนะ สายชลบุรีเนี่ยพี่ๆนะ เออแล้วองค์นี้ค่อนข้างสวยนะ เนี่ยคล้ายๆแบบ อะไรอะ เขาเรียกว่าปิดตา เขายกแข้งซ้อนอะไรของหลวงพ่อโตวัดเนินนะเออน่าจะเป็นอาจจะเป็นสายลูกศิษย์แล้วนะครับนะนี่แต่ว่าพิมพ์พิมพ์คล้ายๆหลวงพ่อโตนะอาจจะเป็นลูกศิษย์นะ เออเป็นเป็นผมว่าน่าจะเป็นแบบลูกศิษย์แล้วนะครับนะแต่ว่าองค์นี้คือว่าค่อนข้างสวยนะพี่นะเขาเรียกว่าปิดตา จุ่มรักปิดทองเดิมๆเลยพี่ๆดู อาจารย์อะไรนะหลวงพ่ออะไรนะนะครับนะสายชลบุรีนะพี่ๆนะแต่องค์นี้ถือว่าค่อนข้างได้สวยนะเนี่ยได้หิ้งๆเลย นะครับบางทีผมก็ ทำงานนะนั่งดูผ้าดูคอมมาหาข้อมูลไปนะครับบนวันบางทีก็ นะครับดู เอ่ออะไรเขาเรียกว่า ลงพระแล้วก็บางที นั่ง รอลูกค้ามั่งอะไรก็ดูพระไปเรื่อยเปื่อยนะบางทีก็หาข้อมูลเปิดดู นะครับนะเออที่เขาลงอะไรเนี่ยก็ก็ ดูไปแบบ เพราะว่าผมก็เล่นหน้าไลน์นะพี่นะก็ดูพระไปเรื่อยๆนะฮะหลากหลายนะ เออ ดูใน หน้าเฟซมั่งหน้ากลุ่มเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับนะดูไปบางที ก็ เพื่อนๆโชว์นะครับนะใครๆโชว์นะครับนะอาจจะมีมาตรฐานสากลเขาเล่นกันหน่อยแล้วก็แอบแอบไปดูนะเออลองลองจินตนาการดูเอ้ยเนื้อมันเป็นยังไงแต่ว่าเราไม่ได้ดูตัวจริงนะก็อาศัยดูจากรูปมั่งนะศึกษามั่ง นะครับนะพอได้เดินสนามพอได้ซื้อได้ขายนะครับนะเออ เพราะว่าเราขายไม่ได้ประกันอย่างเบอร์ใหญ่เขานะครับนะซื้อมาดูว่าอาจจะมีความใกล้เคียงนะครับนะก็ได้เช่ามานะครับนะนี่ นะครับปิดตาสายชลบุรีนะครับนะขออภัยนะจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะ นะครับแต่ว่าค่อนข้างสวยจริงๆนะครับองค์นี้อ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญจอบนะพี่นะ นี่เหรียญจอบ ผมว่าเอกลักษณ์น่าจะคล้าย เป็นเขาเรียกว่าจอบหลวงพ่อเงินนะแต่ว่าเกจิท่านไหนสร้างอันนั้นก็ผมไม่ทราบจริงเพราะว่าทรงเนี้ยคล้ายๆเหรียญหลวงพ่อเงินนะเพราะว่าหน้าตาอย่างเงี้ยน่าจะตีเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่ฐานคล้ายๆเป็นบัว บัวฟันปลาบัวอะไรเนี่ยนะพี่ๆนะหูปิ่งนะเอกลักษณ์ เอ่อยุคสมัยประมาณนั้นนะครับนะเกจิหลายๆท่านจะเป็นหูในตัวหูปลิงอย่างนี้นะพี่นะเพราะว่าเป็นหุ่นเทียนนะเนี่ยลักษณะกดพิมพ์นะพี่นะ กดพิมพ์ปุ๊บก็ต่อหุ่นเทียนนะครับนะนี่นะครับน่าจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะแต่ว่าหลวงพ่ออะไรสร้างออกวัดไหนเนี่ยอันนั้นผมไม่ทราบจริงนะครับแต่ดูแล้วเบื้องต้นเนี่ยผมดูเออ พระเนี่ยมีความสวย เนี่ยพี่ๆดูมีความเก่า นะครับคือได้มีอายุพอสมควรนะผมว่ามีอายุ ค่อนข้างมีอายุแล้วกันนะนะเพราะว่าไม่ใช่พระใหม่แน่ผมดูแล้วนะครับนะดูฮะ ลักษณะคือน่าจะยุคแบบ ไล่เลี่ยกับหลวงพ่อเงินบางคานอะไรประมาณนั้นนะพี่นะอาจจะหลังๆหน่อยก็เป็นไปได้นะครับนะเออ หรือว่าอาจจะเป็นยุคบางคานแต่ว่าออกวัดอื่นก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยพี่ๆดู เนี่ยพี่ๆดูนะครับนะเนี่ยเอกลักษณ์ยุคนั้นพี่ๆเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นจอบหลวงพ่อปล่อยวัดกำแพงนะเออเนี่ยยุคนั้นก็จะสร้างนิยมสร้างแบบเป็นจอบเล็กจอบใหญ่นะเนี่ยพี่ๆดูนะเออแต่องค์เนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงหลวงพ่อเงินออกวัดไหนนะเนี่ยฮะ ก็ผิวพรรณสวยงามพระ ไม่สึกนะครับนะก็เรียกว่าผิวหิ่งๆเลย นะครับเอาก็เจอแล้วสวยดีชอบก็นำมาเสนอมาแบ่งปันพี่ๆแล้วกันพี่ๆชอบก็ทักทายสอบถามราคามานะครับนะ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ผีนี้นะครับนะ เป็นเหรียญระลึกนะครับนะเรียกว่า เหรียญสมเด็จย่านะครับนะ เนี่ยฮะ ด้านหน้าก็จะมีพระเอ่อเขาเรียกว่ารูปนะครับเขาเรียกว่าพระบรมฉายาลักษณ์หรือเปล่านะครับนะขออภัยนะครับพี่ๆนะ ถ้าถ้าพูดผิดนะเพราะว่าผมไม่เก่งเรื่องใช้อะไรอะไรทับพวกนี้นะครับนะ นะครับนะนี่ก็เป็นเป็น ของรูปสมเด็จย่านะด้านหน้านะครับนะ เนี่ยดูฮะเป็นเป็น สมเด็จ เนี่ยฮะ ด้านหน้านะครับพระบรม บรม เนี่ยฮะด้านหน้าก็จะเขียนว่าพระบรม ราชชนนีนะครับนะ สมเด็จพระศรีนครินทร์ ทรา บรมราชชนนีนะครับนะเหรียญสมเด็จย่านะครับนะ ด้านหลังก็จะเป็นฉัตรนะครับนะสาม ยอด ห้ารอบนะครับนะก็เรียกว่าพระชนมายุ เอ่อ แปดสิบสี่พรรษานะครับนะ ยี่สิบเอ็ดตุลาสองห้าสองเก้า นะครับนะประมาณนั้นนะครับนะเป็นเหรียญ เหรียญห้าบาทนะเหรียญระลึกนะครับนะ นี่ฮะ ก็ไม่ทราบว่า เป็นหากันเท่าไหร่นะครับนะลูกค้าอะไรเรียกก็เรียกอาจจะมีถูกใจพี่ๆที่ว่าชอบ สะสมอะไรประมาณนั้นน่าจะมีมี มีมี การสะสมอยู่นะผมว่าน่าจะประมาณนั้นครับนะนี่ นะครับนะก็เป็นเหรียญระลึกนะครับนะส่วนเนี้ยแบบเนี้ยก็จะทำขึ้นมาในวาระ วาระโอกาสพิเศษนะครับนะในให้ระลึกนะครับนะน่าจะมี หาเล่นหาอยู่นะครับนะเอาโอเคนะพี่ๆนะวันนี้ก็มีพระ มาแบ่งปันมานำเสนอพี่ๆประมาณนี้แล้วกันนะครับนะชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับนะอ่าวันนี้ก็ ก็เขาเรียกว่ามี มี พระมานำเสนอมาแบ่งปันมาให้พี่ๆชมประมาณนี้แล้วกันนะชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักทายสอบถามราคามานะครับนะวันนี้ก่อนจากกันไปก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมและกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจที่ขาดไม่ได้ก็ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนเป็นแรงใจด้วยดีเสมอมานะครับนะวันนี้ผม watraachsiih ก็ขออนุญาตกลับลาไปก่อน ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ